กรรมด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณที่ได้รับโอกาสมาพบเจอกับทุกคนอีกครั้งนะครับ วันนี้ใครผ่านไปผ่านมานะครับเห็นน้องฟอร์มร้องเพลงบนเวทีก็เดินแวะเข้ามาชมได้หรือว่าใครอยู่ข้างหน้าก็เดินแวะมาให้มาลัยได้นะครับ รออยู่จะให้ไหมจ๊ะ ให้ก็เอาจ้ะ สวัสดีด้านหลังด้วยนะครับเมื่อกี้เมื่อสักครู่ที่ได้ร้องเพลงไปก็มีคน เหมือนนินทาว่าใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า ผมไม่รู้ว่า คนที่เขาบอกใช่หรือเปล่านี่ใคร ไม่ใช่น้องซันนะฮะนี่น้องฟอร์มนะครับ มีใครดูอาจารย์คงบ้างไหมฮะในนี้ อ๋อก็มีแต่พวกคุณทั้งนั้นเลย คนนอกมีไหมฮะ มีใครดูอาจารย์คงบ้างไหมครับด้านนอกมีใช่ไหมฮะขอบคุณมากครับ
เดียวกัน
อะไรนะฮะเดี๋ยวอะไรนะ
พวกเดียวกัน
ใครพวกเธอเนี่ย ใครเนี่ย เอาเอาครับคุณแม่ขอโทษที แหมนักร้องปากไม่ดีตบปากไปหนึ่งที ขอบขอบคุณมากครับคุณแม่ ขอบคุณกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับวันนี้ที่ให้ผมมา ร้องเพลงในค่ำคืนนี้ทำให้แม่แม่แฟนคลับหลายๆท่านนะครับนอกจากเต้นอาราบิกหน้าบิ๊กซีแล้วก็ได้มาฟังเพลงด้วย ยามว่างนะครับ มีใครเป็นคนใต้บ้างไหมฮะในที่นี้มีไหมครับ ไม่ใช่เราไม่ใช่ เราไม่ใช่คนใต้มีไหมฮะ อ๋อคนนู้นใช่ คนที่ไหนครับ คนที่ไหนฮะ สตูลนะครับอ่างั้นขออนุญาตมอบผลงานเพลงต่อไปให้กับ พี่น้องชาวสตูลทุกคนสี่คนนั้นด้วยนะฮะ แหลงก็ทองแดงครับผม แหลงก็ทองแดงแต่งตัวก็บานบานสำเนียงขับขานไม่เหมือนกับคนกลมไอเรามันเซ่อเซ่อชอบโนรานั่งลุงเทงเทงจับเพลงตุง ว่าไง ว่าอ๋อว่าอ๋อ อ้าว ขอบคุณครับขอบคุณครับ ใครถ่ายรูปไม่ชัดเดินมาถ่ายข้างหน้าได้นะฮะ ไม่เมื่อคนไฮโซที่แต่งตัวโกโก้ไอเรามันโลโซจูงว่าข้างทางจะมีเศร้าใดเศร้าในมาเดินข้างจูงมัวไปพรางพราง เดินข้างจนถึงเรื่อง ก็เป็นแค่คนธรรมดาติดดิน มีแต่หัวใจเรื่อยรายไม่เลิกไม่รู้เหมือนอย่างใครกินแต่ข้าวแกงข้างทาง แล้วใครที่เดินทาง แล้วใครที่พันแล ช่วยกันได้ไหม เด็กบ้านๆมีสิทธิ์ไหมที่จะครองหัวใจของเธอคนนั้น อยากให้เรามารักกันในความสัมพันธ์สไตล์บ้านบ้านจะพาไปตัดยางจะพาไปแทงฟางแค่รถพ่วงข้างให้ใครเขาแล ว่าเราก็มีรักแท้เหมือนใครเขากัน นักร้องร้องไม่ถึงช่วยร้องนะ ชาวสตูลร้องได้ไหม มารักกับพี่ได้ไหม ได้ไหมละน้อง มีชาวสตูลนิดหนึ่งคนอื่นหน้างงมากตอนนี้ สักหนึ่งผลงานเพลงนะฮะ ฝากไมโลรถโรงเรียนด้วยนะครับ ซื้อมาให้นักร้องร้องได้นะฮะไม่เหมือนคนไฮโซที่แต่งตัวโกโก้ไอเรามันโลโซจูงวัวข้างทางจะมีสาวใดสาวใดมาเดินข้างจูงวัวไปพลางพลาง เดินข้างจนถึงเรือน ก็เป็นแค่คนธรรมดาติดดิน มีแต่หัวใจเรไร ไม่เลิศไม่รู้เหมือนอย่างใคร กินแต่ข้าวแกงข้างทาง แล้วใครที่เดินข้าง แล้วใครที่ทะเล ช่วยกัน เด็กบ้านๆมีสิทธิ์ไหมที่จะครองหัวใจของเธอคนนั้น อยากให้เรามารักกันในความสัมพันธ์สไตล์บ้านบ้าน จะพาไปตัดยางจะพาไปแทงปางแค่รถพ่วงข้างให้ใครเขาแล ว่าเราก็มีรักแท้เหมือนใครเขากัน เด็กบ้านๆมีสิทธิ์ไหมที่จะครองหัวใจของเธอคนนั้น อยากให้เรามารักกันในความสัมพันธ์สไตล์บ้านบ้าน จะพาไปตัดยางจะพาไปแทงปามแค่รถพ่วงข้างให้ใครเขาแล ว่าเราก็มีรักแท้เหมือนใครเขากัน แลกะทองแดงแต่งตัวก็บานบานสำเนียงขับขานไม่เหมือนกับคนกลุ่มไอเรามันเซ่อเซ่อชอบโนรานั่งลุงเพลงเพลงชับเพลงตุง ว่าไง ร้องกันได้สองคำว่าออว่าออขอบคุณมากครับ ได้สองคำก็ดีใจมากแล้วนะฮะ ฟังออกกันไหมครับเพลงใต้